ผู้อำนวยการอะคาเดมี่ทีมนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี ค่ะ ก็ประชุมวางแผนร่วมกับโค้ชโจธีรศักดิ์โพอ้นนะคะ หัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชุดใหญ่ เพื่อที่จะวางแผนในการพัฒนาพัฒนาศักยภาพของนักเตะในระดับเยาวชน ไปสู่การเป็นนักเตะอาชีพต่อไปในอนาคตนะคะ ร่วมกับทีมสุรนารี แบล็คแคท เอฟ ซี ต่อไปค่ะ ไปดูความเคลื่อนไหวนะคะของการเตรียมทีมในระดับเยาวชนของสโมสรฟุตบอลนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี ค่ะ หลังจากที่สามารถทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในการแข่งขันฟุตบอล เอฟ เอ Thailand Youth League สองพันยี่สิบสองทับสองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมา โดยทีมเยาวชนของสโมสรฟุตบอลนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี ก็สามารถทำผลงานได้อย่างน่าพอใจค่ะ แล้วก็ผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายได้ถึง สอง ทีมได้แก่รุ่นอายุไม่เกิน สิบสี่ ปี และรุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด ปี โดยเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา อะคาเดมี่ของทั้งสโมสรฟุตบอลนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี และสโมสรฟุตบอลสุรนารี แบล็คแคท เอฟ ซี ก็ได้ร่วมกันประชุมเป็นครั้งแรกนะคะโดยนายองค์อาจพฤกษ์พนาเวศผู้อำนวยการอะคาเดมี่สโมสรฟุตบอลนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี และก็ยังเป็นประธานของสโมสรฟุตบอลสุรนารี แบล็คแคท เอฟ ซี ทีมในศึกฟุตบอลไทยลีก สาม ก็ได้ร่วมกับโค้ชโจธีรศักดิ์โพอ้นหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชุดใหญ่ นายเมธีทวีกุลการค่ะ ผู้จัดการทีมนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี นายไกรเกียรติคุณธนทรัพย์ หัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมสุรนารี แบล็คแคท เอฟ ซี แล้วก็หัวหน้าผู้ฝึกสอนเยาวชนของทั้งสองสโมสรในการประชุมร่วมกันค่ะ โดยในที่ประชุมครั้งนี้ถือว่าเป็นการทำงานร่วมกันของทีมในระดับอะคาเดมี่ของทั้งสองสโมสร เพื่อเป้าหมายในการสร้างนักฟุตบอลที่ดีมีคุณภาพ ไปสู่การเป็นนักเตะอาชีพต่อไปในอนาคต ซึ่งทั้งสองทีมค่ะต่างก็มีการสร้างผู้เล่นในรุ่นอายุตั้งแต่ สิบ ปีจนถึง สิบแปด ปี โดยในการประชุมครั้งนี้ก็มีการวางแผนในการส่งทีมเข้าร่วมการแข่งขันในรายการต่างๆ เพื่อให้นักเตะได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ รวมไปถึงในเรื่องของงบประมาณที่จะใช้สนับสนุนทีม นอกจากนี้นะคะ ทางโค้ชโจธีรศักดิ์โพอ้นหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี ก็ได้เพิ่มมุมมองและก็แนวทางในการพัฒนาเด็กและเยาวชนไปสู่การก้าวไปสู่ทีมชุดใหญ่ต่อไปค่ะ